รู้ไหมครับมีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้ต้องจัดฟันเป็นรอบที่สอง สาเหตุที่ทำให้ต้องจัดฟันรอบสองรู้หรือไม่สาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้คนส่วนใหญ่ต้องจัดฟันรอบที่สองคืออะไรหลายๆคนก็คงเดากันว่าเพราะการไม่ใส่รีเทนเนอร์ฟันก็เลยเคลื่อนออกจากตำแหน่งตอนที่จัดฟันเสร็จ จากที่หมอได้คุยคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเริ่มเกิดจากการที่ไม่ค่อยได้ใส่บ้างจนฟันค่อยๆเคลื่อน เมื่อกลับมาใส่รีเทนเนอร์ก็จะรู้สึกแน่นหรือเจ็บทำให้ไม่ใส่รีเทนเนอร์อีกต่อไปก็เลยต้องมาจัดฟันรอบที่สองเพื่อแก้ไขรวมถึงกรณีที่รีเทนเนอร์หัก รีเทนเนอร์แตก รีเทนเนอร์หาย และไม่ได้ทำอันใหม่มาใส่ต่ออันดับสองก็คือมีความเปลี่ยนแปลงน้อยหรืออาจจะรู้สึกไม่ค่อยเห็นความแตกต่างมากจึงต้องกลับมาจัดฟันรอบที่สองไม่ว่าจะเป็นการจัดฟันแบบถอนฟันร่วมด้วยเนื่องจากในบางเคสที่มีปัญหาฟันยื่นหรือซ้อนแต่ในตอนนั้นรู้สึกกลัวการถอนฟันจึงเลือกการจัดฟันแบบไม่ถอนไปก่อนแต่วันนี้เปลี่ยนความคิดหรือเข้าใจความจำเป็นของการที่จะต้องถอนฟันแล้ว อันดับสามก็คือได้ผลลัพธ์ของการจัดฟันที่ยังไม่สมบูรณ์แบบมากนัก ยังรู้สึกว่าฟันยื่นหรือถึงแม้ว่าจะจัดฟันแบบถอนฟันร่วมด้วยไปแล้วในตอนแรกแต่จำเป็นจะต้องจัดฟันแบบผ่าตัดร่วมด้วยเนื่องจากมีความผิดปกติที่กระดูกขากรรไกรเช่นฟันสบคร่อม ฟันยื่นมากๆและตัดสินใจมาจัดฟันรอบที่สองแบบผ่าตัดร่วมด้วยเนื่องจากมีความพร้อมด้านค่าใช้จ่ายแล้วหรือความกลัวในการจัดฟันแบบผ่าตัดลดลงไปอันดับที่สี่ยังไม่ได้แก้สาเหตุที่ทำให้ฟันผิดปกติหรือฟันเคลื่อน ต้องทราบกันก่อนนะครับว่า ฟันของเราเคลื่อนที่ได้อยู่ตลอดทั้งคนที่เคยจัดฟัน ไม่เคยจัดฟันมาก่อน โดยเกิดขึ้นได้จากหลายๆสาเหตุเช่น ฟันล้มจากฟันคุดดันฟันซี่ข้างเคียงฟันห่างจากลิ้นดุนฟันทำให้ต้องกลับมาจัดฟันรอบที่สองและที่สำคัญก็ต้องหยุดหรือแก้ไขที่ต้นเหตุด้วยนะครับอันดับที่ห้าอันดับสุดท้ายก็คือคนไข้ไม่ได้ให้ความร่วมมือมากพอเช่นไม่มาปรับเครื่องมือตามนัดอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องไม่ได้ใส่ยาดึงฟันตามที่หมอให้เป็นการบ้านจนทำให้การจัดฟันยืดเยื้อไปนานเกิน และถอดเครื่องมือจัดฟันออกก่อนรวมถึงไม่ได้มีส่วนร่วมกับคุณหมอไม่ได้แจ้งความต้องการกับหมอจนผลลัพธ์ออกมาไม่ตรงกับความต้องการของเราถ้าได้รู้ทั้งห้าข้อนี้ก่อนจัดฟันรอบแรกก็จะทำให้การจัดฟันรอบที่สองเป็นเรื่องไกลตัวไปเลยครับ
คลินิกทันตกรรมสมายซัน อยู่ในซอยข้างๆบิ๊กซีพระรามสอง สาขาสอง ตรงข้ามโลตัส เข้าซอยมา หนึ่งร้อยเมตร